สวัสดีครับ ทุกท่าน ผมทศพรแก้วอินจากร่วมใจ Channel ร่วมใจนิว วันนี้เราพาทุกท่านเข้ามายัง ชายทะเล อ่าวคันธุลีครับนี่ใครไม่รู้สวยๆนะครับ วันนี้พอทศจะพาทุกท่านมาพบกับอะไรมา เจอกัน เย้สวัสดีครับ เขายังไม่สวัสดีครับกับเราเลยครับ สวัสดีครับ หาหอยเลยครับพี่
หาเหยื่อหาเหยื่อ
อ๋อหาเหยื่อโอ้ ผมนึกว่าหาหอยนี่เหยื่ออ๋อ
เลี้ยงงานกับแม่
เปรียงอ๋อเอาไปตกปลา
อ๋อเอาไปตกปลา
เขาเรียกตกปลาครับพี่ไม่ใช่ตกเบ็ด เขาเรียกตกปลาใช่เอาไปตกปลาดุกนะโอ้ยผมดีใจนึกว่า
ปลา
หาหอยสับแคท
โอ้ นี่อยู่ที่นี่ละไม่มีเลย
ไม่มีอ๋อ
คนลังคนลัง
บนหลัง เอาแล้วหายังไงอ่ะ
พุดดูมัน เดี๋ยวหน้าลูก
เดินหารู
จ้ะ
เดี๋ยวบอกผมหน่อยว่า
โอ้
รูที่มันมีมันจะอยู่แบบนี้
แถวนี้นี่มีนี่
เอาดูเอา
แถวนี้
ไปดูที่มีอะพี่ไปดูที่มีไหนไหนไหนนี่เหรอ นี่ใช่ไหม
จ้า
อ๋อ เอาพี่ขุดเลยครับพี่ขุดเลยครับ พี่ขุดเลยครับ
นี่เยอะ มันลึกอ่ะ
อ๋อพี่ขุดเลยครับนี่
เทียบมา เทียบมา
เรามาลุ้นกัน
โอ้ไม่มี
นี่ไง ใช่ไหมมานั่นไงนั่นไง
ไม่ว่ะ ไม่เห็น
นั่นน่ะ นั่นไงอยู่ในนี่ไงนั่นไงอยู่ในเสียม
เออ
เมื่อกี้ผมเห็นเมื่อกี้ผมเห็นนั่นแหละใช่ไหม
คิดเป็นคิดเดียว ตัวเล็ก
เออ ใช่ นี่
มันลึก
นี่ครับ
มันลึกมันลึกเด
อ๋อมันอยู่ นี้่ครับอ๋อปลาดุกชอบนี่ครับเขาเรียกอะไรครับเปลียงใช่ไหม
เรียงเขาก็เรียกรังนี่
เปลียง อ๋อเขาเรียกอะไรนี่
รัง ในห้างก็มีค่าย
อ๋อ อ๋อครับพี่ชื่ออะไรครับพี่
เอาไปทำไมเหรอวะเฮ้ย
เอาไปออกช่องเอาไปออกช่อง
ช่อง ออกช่องไหนแล้ว
เอาไปออกช่องร่วมใจ Channel ร่วมใจนิว พี่ชื่ออะไรครับพี่
ป้านิพา
อ๋อป้านิพานามสกุล
ถ้าอย่าใส่นามสกุลนะเอา
ใส่หน่อยถ้าใส่นะเอาไม่ใส่ก็ได้เอาบอกให้ผม
อย่าใส่เลย
บอกให้ผมได้ยินก็ได้อะ
นี่ อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ผมรู้จัก
อยู่นี่ยาย อาโน
<laughs> อาโด ผมไปอยู่นี่ตั้ง3 ปีเป็นคนคันธุลีไปแล้ว
เรารู้แล้วมาบ้านท่วนทุกวัน
แล้วผมไม่รู้จักนามสกุล
ผ่านท่วนที่ว่าไปตัดปาล์มนะ
ใช่
มาอยู่นี่เล่นทำท่วนกัน
ครับ
ตั้งหลายปีแล้วมาเราเจอ
ใช่เราเจอกันเมื่อ3 ปีที่แล้ว
แล้วคุณตีนี่นุ่มนุ่มขึ้น
หนุ่มขึ้นเยอะหนุ่มขึ้นเยอะ
หน่อยแล้วนุ่มขึ้นหน่อยแล้วเนี่ย
เอายังไม่ได้บอกนามสกุลเลย
กินแต่
อ๋อ นามสกุลเดียวกับบัดดี้ผม
ใครอ่ะ
ผู้ใหญ่ช่วงอินแป
อ๋อนั่นมันหลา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 น
น หลานชายว่าแล้ว โอเคนะ
หลานหลานจ้ะ
<coughs> ขอบคุณมากพี่นิพาอินแป้น
ล้าน มาเป็นหลายปีแล้วแล้ว ล้าน
<laughs> นั่นบัดดี้ผมเลยเราสนิทกันเลย แต่ผมไม่
ไปเที่ยวมั่งจ้ะบ้านอยู่ทางนี้มี
ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยว
รู้จักแล้วผู้ที่ไม่รู้จักก็อยู่ตรงร้านค้าเลยร้านค้าควายนั่งควายนู่นนี่บ้านอยู่ตรงนี้อยู่ตรงกันเลย
นั่น แหละ
บ้านที่ทำไม่แล้วบ้านที่
นี่เอาไปพัดกินได้ไหมพี่
เจ้าบอกพระนี่เขาสั่งแล้วเนี่ย
เขาพัดกินได้ใช่ไหมครับเนี่ย
มีนูข้าวมามีออเดอร์ข้าวมา
อ๋อออเดอร์นี่ทั้งหมดนี่
ออเดอร์
ทั้งหมดนี่1,000ได้ไหมครับนี่
มาร้านนี้ต้อง 300ได้เนี่ย
ไม่ถึง อ๋อต้อง 300 อ๋อ
เขาจะมาเอาไปต้องแบกเก็ตอาตาจ้าอยู่
อ๋อ
ออเดอร์ข้าวมาแรงที่มาจากมือนั่นซื้อทุกวันนั่นคือหมายความมามีออเดอร์แล้ว
อ๋อ อ๋อ
ไม่มาก็วันนี้บางที
ต้องเป็นปลาดุกใช่ไหมครับ
ทำไมมาก็วันนี้เสียให้เลย
นี่ปลาทะเลมันชอบเยื่อพันนี้ใช่ไหมครับ
จ่าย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 
อ๋อ
นี่ฉันมีป่านิน
ถ้าเอาไปตกปลาขี้เก้งได้ไหมพี่
ได้
ได้เนาะ
นี่ฉันมีป่านินบ่อในกินนั่นแหละ
เลอ
ไม่เลยอย่าให้คุณนี้
ที่เสียได้นะเขารางซะแล้วนะ
ตัดตายที่คนเลย
ฮะ
ตัดตายที่คนเลย
เพื่อ
มากอะไรจ้า
เลอ
โอ้ โอ้ นี่